สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้มีมีดพับอีกเล่มมารีวิวครับผม โอเคครับ สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นของยี่ห้อ Land นะครับผม รุ่น GB 9046นะครับผม ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่า มันจะเป็นลักษณะของ มีดพับมัลติทูลนะครับผม ก็คือ ตัวนี้มันจะมีที่ขันประแจ ขันน็อตครับผมมีประแจขันน็อตนะตรงนี้ครับผม ได้ประมาณสัก4ขนาดนะครับผม นอกจากนี้แล้วก็มีที่ทุบกระจกด้านท้ายด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผม ตัวด้ามจับก็เป็น G10 สีดำนะครับผม ด้ามจับก็แล้วก็เจาะรูเป็นร่องอย่างเงี้ยผม แล้วก็มีประแจอย่างว่านะผม แล้วก็มีรูรอยเชือกนะผม ถัดมาก็จะเป็นที่ทุบกระจกครับผม ส่วนไอ้รูนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำมาเพื่ออะไร แต่ตัวนี้ก็เอาไว้ขันประแจนะผม พลิกมาอีกด้านนะผม ฝั่งนี้ก็จะมี Deep Carry Clip นะผม ก็ทรงสวยดีครับผม แต่ว่าจะมี น็อตโผล่ขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันจะกว้างอยู่ แล้วก็มีรูเหมือนเดิมครับผม ไม่รู้เขาทำมาเพื่ออะไรเหมือนกัน มาดูด้านท้ายครับผม ตรงนี้เป็น liner lock ของเขา ตรงนี้ก็จะมี รูอีกครับผม อาจจะเป็นที่ไว้ ต่อด้ามต่ออะไรมั้งครับผม ต่อความยาวมัดใส่ไม้อะไรตรงนี้หรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านในกันนะผม ใบมีดก็เป็นสแตนเลสทรง clip point นะผม การเจียก็เป็นแบบ flat grinding ครับผม บางคนก็บอกว่าเป็น saber grind นะผม แต่ถ้าพูดถึงลักษณะการเจียจริงๆ แล้วก็มันจะเป็น flat ครับผมก็คือเจียเรียบครับผม และอีกแบบหนึ่งจะเป็นเจียเว้าครับผม ก็คือ hollow grind แต่ตัวนี้เป็น flat นะครับผม ส่วนคำว่า saber นั่นก็คือตำแหน่งของความสูง ในการเจียมากกว่านะผม saber ที่ว่า โอเคครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าผมจะกล่าวถึงว่าการเจียลักษณะไหนผมจะกล่าวอยู่ประมาณ2เนี่ยครับผม2อย่างนี้ครับผมก็คือ flat กับ hollow อ๋อแล้วก็ยังมีอีกประมาณสัก 2-3 อย่างครับผม ที่เป็นลักษณะการเจียจริงๆ แต่ว่าผมไม่ได้กล่าวในที่นี้นะครับผมโอเคครับ ที่ตัวใบมีดก็ จะมีตัวหนังสือยี่ห้อ Land ครับผม Knife แล้วก็ GB 9046ครับผม พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ไม่มีตัวหนังสืออะไรนะผม อ๋อลืมไป มีดพับเล่มนี้ก็มีระบบเปิดเป็นแบบ thumb disc นะผมนี่ก็คือ thumb disc ของเขานะผม เป็นรูปทรงคล้ายๆยังไงดี สี่เหลี่ยม คางหมูหรือเปล่าครับผมหรือ เนี่ยตามนี้แล้วผม มีจิมปิ้งกันลื่นนะครับผม แต่ก็ดูเล็กไปนิดนึง ส่วนเหล็กที่ ผลิตนะผม ที่ทำใบมีดก็น่าจะเป็น 8 CR ครับผม 13 MOP ระบบล็อกก็เป็นแบบ liner lock นะผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปวัดขนาดกันครับผม ความยาวใบมีดวัดจากคมก็ประมาณ 9 เซนนะครับผม 9 เซนติเมตร ความกว้างสูงสุดอยู่ที่ ประมาณ 3.1 3.2 เซนติเมตรนะผม ความหนาอยู่ที่ 3 มิลนะผม แต่ดูรูปทรงเหมือนจะถึกหนาถึกนะผม แต่ว่าก็ 3 มิลนะผม โอเคครับ ก็ความยาวด้าม 12 เซนแล้วนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการตัดกันดีกว่าครับผม เราทดสอบตัดกระดาษลังนะผม ก็คมดีครับผม ก็นิ่มดีครับผม ก็ใช้ได้ครับผม ตัดกระดาษลังก็โอเคครับผม ถือว่าคมอยู่ครับ ต่อไปก็ เป็นกระดาษ A4 นะผม ก็ คมอยู่ครับผม ถือว่าตัดเข้านะผม กระดาษยับไปหน่อย นะครับตัด ไม่น่าเชื่อนะผม ดู เจียแค่ครึ่งใบแต่ว่าดูตัด สามารถตัดขาดได้นะผม นะฮะ ก็ถือว่าคมอยู่ระดับหนึ่งนะผม โอเคครับ ลองพลาสติกรัดกล่องดูนะผม ก็ขาดแบบ สบายๆผม ลองทบสองดูนะผม ก็ตัดขาดผมใช้แรงนิดหน่อย แต่ก็ตัดขาดได้สบายๆครับผม ถือว่าคมใช้ได้ครับผม สรุปมีดพับ Land เล่มนี้นะผม เป็นมีดพับที่มีคุณลักษณะพิเศษคล้ายๆ มัลติทูลหรือจะเป็นมีดพับกู้ภัยแล้วแต่จะเรียกนะผม ดูแล้ว น่าจะ ดูรูปทรง ภายนอกแล้วดูถึกทนดีนะผม ดูน่าจะแข็งแรงดีครับผม เป็นมีดพับที่ ไม่รู้ว่าเป็น Land แท้หรือเปล่านะผม แต่ ที่สำคัญก็คือ ก็การผลิตได้ก็ดูดีครับผม ผมซื้อมาในราคา 410 บาทนะผม ก็ถูกใจผมอยู่เหมือนกันนะผมก็เพราะดู ทรงคลิปพอยต์ผมก็ไม่ค่อยมีมากครับผม นี่ก็เป็นเล่มไม่กี่เล่มมาที่มีครับผม ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งครับผม ถือว่าโอเคครับผมว่า ดูแข็งแรงครับ ด้ามจับก็จับได้ถนัดถนีดีครับผม กระชับดีครับผม ดูบึกบึนแข็งแรงดี เข้าแคมป์เข้าป่าน่าจะ เหมาะครับ น่าจะสมบกสมบันได้ดีผมว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ